วยงามมากเลยน่าทานจริงๆเลย เนี่ยเอาไปทำทานกันได้เลย และไม่ยากทำง่าย พร้อมตักเสิร์ฟ ครับสวัสดีครับเจอกับลุงจุนเช่นเคยวันนี้ลุงจุนมีเมนูยำเล็บมือนางมาให้ดูกันอีกเมนูหนึ่งก่อนที่ลุงจะทำลุงจะบอกก่อนว่ามีอะไรบ้างก็จะมีเล็บมือนาง วันนี้ลุงใช้เล็บมือนาง1 กิโล แล้วก็มะนาวพริกขี้หนูจินดาแดงขึ้นช่ายหอมหัวใหญ่ มะเขือเปรี้ยว น้ำปลา น้ำกระเทียมดองน้ำตาลผงชูรสที่เราจะต้องใช้ ก่อนที่ลุงจะยำลุงจะต้องเอาเล็บมือนางไปลวกน้ำร้อนเสียก่อนเอาน้ำเปล่าเทใส่ลงไป เปิดไฟ เอาเล็บมือนางลงไปลวก ลวกเราไม่ต้องลวกนานลวก มาสักพักหนึ่งเราก็เอาขึ้นเพราะว่าเขาสุกมาแล้วก็มาเตรียมหั่นเครื่องช่ายไว้ ใช่เราก็จะตัดเอาตรงรากนี่ออก เราจะหั่น ท่อนไม่ต้องสั้นมากเอาให้เท่าๆกัน แค่นี้ก็เอาไปพักไว้เตรียมหั่นหอมหัวใหญ่ เราก็ผ่าสอง ซอยให้เป็น ชิ้นๆ หั่นมะเขือเปรี้ยว ตัดหัวจุกออกไป ผ่า แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ก็เอาไปพักไว้ มาหั่นมะนาว มาหั่นไม่เป็นชิ้นๆเตรียมไว้ มาแล้วก็เตรียมตำพริกขี้หนูจินดาแดงไว้ แล้วก็เอาเด็ดก้านออก ก้านเด็ดออกให้หมดเลย ตำ ขนาดนี้ก็พอแล้วก็ตักขึ้นเอามาพักไว้ เพราะเราไม่ต้องไปลวกนาน ลวกนานแล้วถ้าทำให้เละจะไม่เด้งไม่อร่อย อ่ะเรามาเริ่มยำกันเลยก็จะเอาน้ำตาลทรายใส่ลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไปพักพีหนึ่ง น้ำปลาสารปีหนึ่ง น้ำกระเทียมดอง พีครึ่ง แล้วก็คนคนให้ละลาย พริกขี้หนูที่เราได้ตำไว้นี่ใส่ลงไป แล้วก็คน เราก็เอาเล็บมือนางที่เราได้ลวกน้ำร้อนไว้นี่ใส่ลงไป ตามด้วยหอมหัวใหญ่ ตามด้วยมะเขือเปรี้ยว แล้วก็คน จากนั้นก็บีบมะนาว มะนาวลุงใช้4 ลูกเลยมะนาวสดๆจะเปรี้ยวหอม น่าทาน กินมะนาวหอม จากนั้นก็คนอีกทีหนึ่ง ขึ้นช่ายใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วเลย ปรุงด้วยผงชูรส โอ้ยกลิ่นหอม หอมมากๆเลยวันนี้เป็นกับแกล้มก็ดี หรือจะทานเล่นก็อร่อยเอาไปทำทานกันได้เลยหลานๆและผู้ชมทำง่ายไวยำเล็บมือนาง เนี่ยวิธีของลุงจุน แค่นี้ ก็ได้แล้วพร้อมตักเสิร์ฟเนี่ยสวยงามมากเลยน่าทานจริงๆเลย เนี่ยเอาไปทำทานกันได้เลย และไม่ยากทำง่าย เนี่ยทำง่ายมากเลย ยำเล็บมือนางฝีมือของลุงจุนก็ได้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกหลานและผู้ชมเอาไปทำทานกันได้อีกเมนูหนึ่งเมนูนี้อร่อยแน่นอนท้ายนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ลุงจุนด้วยขอบคุณครับ